ตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า วันหนึ่ง น้ำฝนหายตัวไปอย่างลึกลับ พ่อแม่ของเธอคลั่งไคล้ค้นหาทั่วหมู่บ้าน แต่ไม่พบร่องรอยใด ๆ จนกระทั่งสามวันต่อมา คุณยายหยุดพูดชั่วครู่ พวกเขาพบศพของน้ำฝนในป่าลึก ร่างกายของเธอถูกแขวนไว้บนต้นไม้ใหญ่ ดวงตากลวงเปล่า และที่แปลกคือ รอบๆศพของเธอมีรอยเท้าเด็กเล็ก ๆ นับสิบรอยวนเวียนอยู่ ผมรู้สึกเหงื่อซึมที่หลัง แม้อากาศจะเย็นเยือก แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย คุณยายพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ทุกคืนจะมีเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ และเสียงหัวเราะ ดังมาจากป่า บางคนบอกว่าเห็นเงาดำคล้ายเด็กน้อยเดินวนเวียนรอบบ้านหลังนั้น บางคนที่พยายามเข้าไปในป่ากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทันใดนั้นเอง เทียนที่จุดไว้ก็ดับลงอย่างกระทันหัน ทำให้